หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแต้ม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  ปลาไม่กินเหยื่อเดี๋ยวนี่แต่ที่แกจะว่าฉันปลาไม่กินเหยื่อนี่แกแช่งเนี่ยอ๋อไปแช่งมาเป็นเพลง เพลงจริงไหมเนี่ยเออเพลงฉันเชื่อฉันมันคือเพลงโอเคเพลงก็เพลง เดี๋ยวนะปลาไม่ตกนะตีหน้าเลยอะไรอะไรฮะก็แค่ร้องเพลงโถ่เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวปลาปกติเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเชื่อโอ้ได้ปลาปกติทีปกติได้ปลาแซลมอนวิ ก็ดวงดีกันนะโอ้ฉันได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนอะไรไม่รู้เหรอ <laughs> แกคงได้เศษดินไม่ก็รองเท้าใช่ไหมไม่ใช่มันคืออะไรมันเหมือนไม้เกาหลังเลย ไม้เกาหลังเฮ้ยนี่แกได้อะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันเราไปดูสิเพื่อนเออโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าคอกัน อะไรรู้ไอ้ไม้ดง dirt ไอ้ลง iron เนี่ยอ๋อเหรอเฮ้ยนี่ไม้ด้วยเหรอเฮ้ยไม้พันใหม่เปล่าไม้ดินไม้เหล็กเงี้ยโอ้โหไม้ดินไม้เหล็กโอ้โหขัดเอามาเกาหลังที่หลังเป็นแผล อุ้ยเอาปลาแซลมอนอีกแล้วโอ้โห ดวงก็ลายเกินอย่างกินปลาดิบไปปลาเผาเฮ้ยไหนดิไอ้ไม้ stick เลยนะดูดิเพื่อนดูดิ อะไรเนี่ยฮะ อะไรแบบอะไรดูนุ่น dirt เนี่ยฮะ dirt portal อะไรคือ dirt portal เฮ้ย portal แปลว่ามันเป็นมิติใช่ปะ มันเรียกว่า warp หรือมิติสักอย่างนะเอออย่างกับว่าทำประตูแล้วมันก็จะ warp ไปยังประตูดินแดงของดินหรือเหล็กเงี้ยเฮ้ยเพื่อนนี่คือโอกาสนะเพื่อนโอกาสอะไรอะถ้าเราทำประตูไปโลกของดินแล้วก็เราจะมีดินใช้ไงเพื่อนเอ๊ะ again please ดินไงดิน แล้วไอ้ที่ตูเหยียบนี่คืออะไรอะ มันคือพื้นดิน แล้วแต่ต่างไหมก็ไม่แตกต่างแต่มันคือดิน โอเคโอเค ถ้ามันทำไม่ได้นุ่มนะทำไมอ่ะทำอะไรฉันเออจะจับถลกหนังจับทอดใส่ใบกะเพราเยอะเลยเฮ้ยคนนะเว้ยไม่ใช่งูเอ้ยคนมันไม่ใช่ไก่ ไก่ใส่ใบกะเพราด้วยอ่ะเออว่ะเพิ่งรู้ เอาล่ะเรามาสร้างประตูอ่ะดูซิมันจะเป็นจริงไหม1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ปึ๊บปึ๊บ ทำ <laughs> ไมมันแปลกๆอ่ะเพื่อน <laughs> เฮ้ยอายไปเลยผิดอันจืดเลยต้องใช้ที่4อันโถ่เว้ย โอเคพร้อมแล้ว ฮึบโอ้ เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะเฮ้ยนั่นอะไรอะเฮ้ย ว้าว It's so amazing โอ้ ลองเข้าไปเดี๋ยวให้ตูเข้าไปแล้วตุยแล้วเหรอเออนะหนูทดลองเฮ้ยเห็นนะถ้าเราสามารถทำประตูดินล่างเนี่ยประตูมิติดินได้แล้วเหล็กอ่ะเฮ้ยถ้าเราทำเหล็กได้แล้วก็ รวยไงรออะไรโอเคเอาค่อยก่อนนะนุ๊บโอเคโอเคเออจึ๊บโอ้ยโอ้ โอ้ ที่นี่ไหนเฮ้ย เฮ้ย ที่นี่มีน้ำเลยเกิดอะไรขึ้น โอ้แต่ว่าอุ้ยเฮ้ยมี TNT ด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ทำไมมีน้ำเฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยทางกลับตรงนี้โอเค โอ้ โอ้เฮ้ย นี่มันดินแดนดินมะเนี่ยโอ้โห นี่มันดินแดนดินนี่ว่าโอ้โหแต่ว่ามันเป็นมี TNT ด้วยเฮ้ย เฮ้ยมีดินดินดินก็ตีหมดเลยอุ้ย เฮ้ยแสดงว่าถ้าเราจุดประตูเหล็กได้แล้วก็เฮ้ยมันจะแจ่มสุดเลยเนี่ยเราก็จะโอ้ยรวยเหล็ก เฮ้ยมันแจ่มเองแต่ว่าทำไมเป็น TNT เนี่ย เฮ้ย TNT เลย เก็บแล้วกันเผื่อได้ใช้มั้ง เอาละกลับดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยโลกนี้มันน่ากลัวเฮ้ยจะ เฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธเฮ้ยว่าไงว่าไงเป็นไงบ้างอะ ขนาดมันรู้สึกว่ามันยังไงบอกทีดิ <coughs> ถ้าจะให้พูดเนี่ย มันเหมือน Nether เลยฮะมัน Nether มันนรกเหรอเออใช่มันนรกเลยแต่ว่า มีด้วยเฮ้ยนี่มันระเบิดวางเลยเฮ้ยอย่าระเบิดฉันเลยขอร้อง อะไรฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรอ้าวขอโทษครับโอเคแค่แหละ เอาล่ะทำอะไรประตูทิ้งอ่ะที่มีคนมันเลียนแบบสร้างอีก โอเคเข้ามาแล้วโอเค พังง่ายนะเออใช่ เออใช่ถ้าเรามีเหล็กแล้วก็เราจะรวย งั้นทำเลยเอิร์ธโอเคจะไฟเดี๋ยวกลับมาไปเอาเหล็กแป๊บหนึ่งได้เลยเพื่อนฉันจะตกปลารอได้เลยเลยหุ้ย อยู่ๆไอ้นุ๊กมันก็ดวงดีไหมมันก็ดวงดีเกิน ปกติคนเราได้แต่ปลาแซลมอนนี่ได้ปลาเผาเฮ้ย โอเคเอาล่ะ เหล็กเหล็กจะพอเนี่ย โอเคเอาล่ะทำ pickaxe ก่อนแล้วกันนะ pickaxe นี่เนี่ยฮึบปุ๊บ อึ๊บโอเคทำเป็นที่ขุดเพื่อจะได้เอาเหล็กขุดนั่นเองนี่ ต่อไปสร้างประตูจุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาล่ะสร้างประตูสร้างประตูประตูประตู portal เอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรา มีไม้อื่นด้วยเนี่ยเราจะแจกมากแต่ว่ามีเหล็กแค่นี้ก็น่าจะโอเคนะ งั้นน่าจะโอเคอะเพื่อนนะ มีเห็นได้ก็บุญละเออก็จริงได้ฮึบปึ๊บ โอเค 1 2 3พอน่าจะพอ น่าจะพอ ตรงนี้งบน้อยโอเคฮึบ โอเค จุดประตูหุ้ย นั่นยังนุบโอ้ยเฮ้ยของจริงของจริงเฮ้ยโอเคประตูมิตินี้จะพาไปโลกของเหล็กเฮ้ยจึ๊บโอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยบล็อกเหล็กเลยเว้ยเฮ้ยเราเกิดที่บล็อกเหล็กตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะเพิ่มเติมคือมี TNT เอามาทำไมเนี่ยโอ้โหเยอะมากTNT เห็นนะบล็อกเหล็กนี่เราก็โอ้โห สบายดิเฮ้ยเราไม่ต้องขุดเหล็กอีกแล้วคือได้บล็อกเหล็กนี้เลยโอ้ยแสดงว่ามีบางพื้นที่ไหมเอ้ยคาร่าก็มี แสดงว่าอันนี้ได้เป็นบล็อกขั้นกว่าของบล็อกเหล็กอุ้ยถ้าเราเหล็กนี่เป็นขายแล้วก็ว้าว เฮ้ยลองไปรับร้านขายอยู่รับลุงสมิธไงถ้าไปขายกับลุงสมิธแล้วก็เอ้ย ลุงสมิธต้องดีใจเลยว่าโอ้มีเหล็กมากมายขนาดนี้สุดยอดเลย เฮ้ยแจมเฮ้ยคนนี้แหละเฮ้ยอุ้ย คือจะบอกว่าไงดีอะในโลกเนี่ยกว่าจะทำเหล็กได้เป็นบล็อกเนี่ยมันยากมากเลยนะแต่ถ้าเราเมื่อมีสิ่งนี้เนี่ย เราก็จะ ปั๊มอะไรก็ได้ว่าเออใช่ถ้าเรายิงเดินไปนู่นมันก็จะทำงานเกิดใหม่เรื่อยแล้วก็ขุดไปถ้าเรามี pickaxe ที่แจ่มกว่านี้แล้วก็ขุดเร็วกว่านี้หมดโลกแน่เราจะรวยเหล็กขึ้นมาดีเผลอๆเหล็กอาจจะเฟ้อแน่เหล็กแบบเหล็กเฟ้ออะแบบว่ามีมากเกินไปอะเออ เฮ้ยนี่มาค้นพบนี่ว่าเฮ้ยแจ่มจริงเลย ถ้าเราทำประตูได้มากกว่านี้แล้วก็เฮ้ย เอาละหนึ่งชุดน่าจะพอแล้วนะเฮ้ยเอาเผื่อสักหน่อยว่ะสัก หมดนี่เออ หนึ่งชุดจะไปขายอีกที่เหลือก็เอาไปใช้เออนี่แหละมันคือการตลาดที่แท้ทรู เฮ้ยเจ็บโอเคกลับเข้าสู่โลกเดิมฮึบ โอ้โหเราเดินใจรอบนี้โอ้โห อ๋อเป็นไงเพื่อนเป็นไงได้เหล็กจะปะ นี่ลุกไปเลยนี่เลยนี่เหล็กเลยนี่โอ้โหปักเกเตดโอ้โหอะไรบักเกเตดอ๋อบักเกเตดก็บักเกเตดไง บักเกเตดมันคืออะไรอะบักเกเตดก็คือมะละกอปะเออลืมไม่รู้เหมือนกันเออก็ไม่รู้อ่ะโอเคนี่โอ้เหล็กของจริงของจริงเออโอเคไปขายนะเอาเลยเพื่อนเรารวยกันแล้วเพื่อนนะเออแจ่มเลยเฮ้ยเอาละว่าแต่ลุงสมิธเออไหนเนี่ย นี่จะเป็นบ้านลุงสมิธเนี่ยน่าจะใช่ โอเคเอาละ เก็บของให้ดี เข้ามาเจรจาเรียบร้อยฮึบ ฮัลโหลครับโหลฮัลโหล นั่นใครอะเอ้ยผมเองไงลุงสมิธลุงอ้าวว่ายังไงลุงกำลังดู Netflix เลย <laughs> เดี๋ยวนะลุงมาดู Netflix เนี่ยช่วงนี้อนิเมะกำลังดังนะไททันไงไททันอ๋อไททันเหรอโอ้ ว่าผมว่าคงไม่รู้จะมันเอามาจากเรื่องจริงนะก็หวังว่านะกำลังมันเลยนะเอเลมันตบตัวประกอบด้วยโอ้ยใจเย็นนะ <laughs> อย่าเพิ่ง spoil ผมไม่ดูเลยโอ้งั้นเหรอโอ้แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะผมเนี่ยลุงฟังครับผมเนี่ยมีเหล็กมหาศาลลุงโอ้อย่างงั้นเหรอคงมีแค่ 2-3 ก้อนใช่ไหมอ่ะ ลุงรู้ได้ไงลุงเดาอนาคตจะไม่ลุงแน่นอนนะในโลกเนี่ยเหล็กหายากมากนะลุงจะบอกให้ลุงผมมีนี่ลุง นี่ลุงโอ้3ก้อนนี่ก็ปกตินะนี่ลุง4 5 6 7 8มันเริ่มเยอะแปลกๆนี่ลุงผมมีนี่ลุง <laughs> ลุงนี่โอ้ยเฮ้ยใจเย็นกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมันน้อยไม่ลุงเข้าใจลุงโอ้มันเอาผมรู้เข้าใจลุง ลุงหุบปากไปลุงผมรู้ว่าลุงมันมีน้อยไปลุงโอเคไปเลยฮึบโอ้โหโอ้ยนี่เธอไม่มากขนาดไหนเนี่ย ผมรู้ลุงมันน้อยลุงผมไม่พอใจแล้วไปลุงนะไปก่อนลุงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรลุงโอ้โหผมรู้ว่าลุงไม่พอกับลุงนะลุงโอ้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มนี่ไปชดลุงมาเนี่ยไม่ไปชดนะลุง มันก็เยอะเกินไปเฮ้ยเอาเหรอโอ้โถนึกว่าร้อนกันไปเห็นลุงผมพูดไม่เห็นพูดนะอย่างโอ้ยเขาต้องการอะไรอ่ะผมเหรอ ในบ้านลุงมีอะไรบ้างเนี่ย ก็มีแร่มากมาย เฮ้ยมีเพชรด้วย เออ อยากกับเธอไปหาประตูทะลุประตูมิติแล้วเธอไปเอาเพชรมานะฮะ ไม่ใช่เพชรไอ้ลุงเหล็กอ๋อเหล็กโอเคผิด เฮ้ยลุงโอเค งั้นผมขอเพชรได้ไหมลุงเพชรสักแปดก้อนโอ้ยเอากี่ก้อนเอาไปเลยนะลุงให้ขอบคุณครับลุงโอ้โห การแลกเปลี่ยนดีเลยเอาละ แลกเปลี่ยนเป็นเพชร9ก้อน โอเคอ่ะลุงขออะไรเอาไปเองนะ อีกลุงเอาไปอ่ะทองก็เอาไปเอาไปหมดเลยลุงบอกว่าเหล็กชอบเฮ้ยชิบ เรียบร้อยนี่แน่ ทีนี้นี่นะเราก็จะรวยถ้าเราปั๊มในเรื่อยๆนะแต่ว่า มันก็มีเหล็กมากเกินไปนะเราก็จะเอาไงดี เหล็กมากเกินไปน่าจะไปสร้างหุ่นรบขนาดยักษ์ได้เนี่ยใช่หุ่นรบขนาดยักษ์นะ แต่ว่าเราก็ต้อง หลอกไปอยู่ในเบอร์ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ถ้ามันบ้านท่านนี่อะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไร เห็นอะไรแบบฟ้าฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นอะไรฟ้าฟ้า เมื่อกี้ตู้เห็นเพชรใช่ไหม ใช่ไหม หรือคิดไปเอง ถ้าผู้ใหญ่บ้านหรือคนแก่ๆนั้นใหญ่บ้านนะ โอเคขอย้ายเข้าดีกว่าครับไม่เคยเข้าก่อนเลย ฮึบ ฮัลโหลเฮ้ยว้าวเพชรจริงๆด้วยเฮ้ย นั่นใครอะ เอาเฮ้ย ใครอะเฮ้ยใคร ฉันถามว่าแกเป็นใคร ผมเหรอผมมาเที่ยวเล่นครับ อ๋องั้นเหรอเฮ้ยออกไปซะ เฮ้ยผมไม่ออกนะแต่ว่าลุงมีเพชรไหมลุงผมขอเพชรได้ไหมลุง เฮ้ยเพชรนี่ข้าใครอะแตะ เฮ้ยลุงสักหน่อยลุงนะสักก้อนนึงเดียว เฮ้ยพ่อหนุ่มเอ้ยออกไปนะทำไมอยากโดนลูกซองกำนัน โอเคครับ เฮ้ยอุตส่าห์ถ้าเราเอาเพชรมาได้คงไปประตูมิติเพชรได้นะ อะไรนะ ประตูมิติเหรอ ครับ เฮ้ยพ่อหนุ่มเข้ามาสิ ครับครับผมครับเฮ้ยอย่าบอกรู้กันกับประตูมิติเฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านนี่ครับผม อ้าวว่ายังไงนะ เฮ้ยนี่คืออะไรลุงอ่ะเฮ้ยอย่าบอกว่าคือประตูมิติอ่ะ ใช่ มันคือประตูมิติเพชรนั่นเองลุงได้สะสมเพชรไว้ แต่ว่านะ แต่ว่าอะไรลุง ลุงยังขาดอีกแค่ไม่กี่เพชรเองอะสิถ้าได้มาแล้วก็นะลุงก็จะรวยล้นฟ้านะ ขนาดนั้นเลยลุงโห งั้นนะผมทำได้ลุง เดี๋ยวว่าไงนะแล้วเธอมีแม่คาถาเหรอ อะอ๋อผมนึกว่าลุงมีแม่คาถา โอ้รู้ไม่มี โถเอ้ยแต่ผมมีเพชรนี่ลุงถ้าผมมึงบอกได้ผมก็ไปประตูโลกของเพชรได้สิโลกมิติของเพชรอ่ะ มันก็จริงของเธอแต่ว่าเธอไม่มีคาถาแต่ว่าฉันมีวัตถุดิบนะ เอ้ามีวัตถุดิบก็ไม่บอกโอ้โห ว้าวแต่ว่ามันทำได้ด้วยลุง ก็ตามหลักสูตรนะเธอมีไม้ก่อนไหม ไม้ก่อนนะนี่ครับผม โอ้นี่มันประตูเหล็กนี่นะ ใช่ประตูมิติเหล็กครับผม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคน่าจะทำได้ โอเคน่าทำได้โอเคเก็บก่อนเลยผมต้องมีของค้าก่อน นี่แน่หาไปบล็อกเพชรอย่างนี้ ฮึบเฮ้ย ขาดในเม็ดหนึ่งโถเอ้ย เฮ้ยไม่ใช่เหรอเฮ้ยเจ๊ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไม่ขาดนี่หว่าเมื่อกี้หาไหนโอเคมันเหมือนเธอจะหลอนนะไม่หลอนครับไม่หลอนโอเค เรียบร้อยประกอบกันแล้วโย ต่อไปก็จะมาเป็นไม้สินะ ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์เดี๋ยวไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ลุงคงดูแฮร์รี่พอตเตอร์มากไปไหนลุงเอาแล้วเดี๋ยวทีนะวอรอวัตโมเออไม่ใช่เอ้ยลุงจะพอลุงโว้ยผมติดแฮร์รี่พอตเตอร์เจลุงโอเคต่อไป วัตถุดิบในการสร้าง obsidian nether quartz เหรอถ้าแท่งมันเป็นสีขาวๆอย่างนี้ น่าจะเป็นแท่งประมาณนี้ป่ะ5จริงด้วยโอ้ย น่าใช้ stick 2อันใช่มันเป็นอะไร Ender Flu Quartz Rod อ่ะ ต่อไปก็เอา stick มาวางนี้ฮันแน่จริงด้วยครับผม แล้วก็เดี๋ยวนะ เราก็ต้องเอาบล็อกเพชรมาด้วยเหรอ บล็อกเพชรเหรอไม่มีเหรอโอ้จริงด้วยผมไม่มีบล็อกแล้วโถเอ้ย โอเคลุงตามหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์เลยเหรอ โอเคนี่เอาขอลุงเฮ้ยมันได้เหรอได้ลุงได้เชื่อผมผมเรียนมาฮึบนี่แน่ ได้ลุงเดี๋ยวผมเข้าไปซ่อมลุงเปิดประตูมิติ โอ้โห มันได้ผลแล้วโอ้ โหเป็นไงลุงแม่แต่ว่าลุงคงไปไม่ได้นะทำไมอะลุงแก่เกินไป โอ้แก่เกินไปงั้นผมมาฝากลุงโอ้ได้เลยผมอะหลามมากนะไม่เป็นไรครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอเอาเพชรก่อนแล้วนี่เนี่ยเพียงเพชรที่จุ๊บขี่ไปครับใน Nether ไม่ใช่ Nether ดิประตูมิติเพชรเอาละผมจะเอาเพชรไปให้เยอะๆเลยฮึบแงบโอ้ยโอ้โห สุดลูกหูลูกตาเฮ้ยมัน พอแพ็กเกจไอด้วยว่าน้ำแข็งที่ละลายยากยากโอ้เนียนโหเพชรโอ้โห ขุดแล้วกันโอ้ยโจ เฮ้ยเฮ้ยโลกใบนี้มันเยอะเกินไปโอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ระเบิดเหรอ ใครมาระเบิดนี้ตกใจโอ้ย เฮ้ยแต่ว่าโลกเพชรที่น่ากลัวเนี่ยถ้ามันโดนใส่TNT ขอร้องอ่ะอย่ามาระเบิดอย่างเงี้ยนะขอร้องเราแค่มาเอาเพชรเฉย เฮ้ยอันตรายอย่างโลกใบนี้ เดี๋ยวนะถ้าเราคิดเล่นๆนะ ถ้ามันมี โลกประตูมิติของ TNT แล้วก็ โลกเลยแตกแน่โลกเลยแตกแน่โอ้โหอย่าคิดอย่าหาทำเลยแต่ว่าถ้าเรา ลองทำดูแหละแล้วมีไม้นี่ แล้วก็ TNT โอ้ my god โอเคโอเคเราจะไม่สร้างประตูมิติไป TNT เด็ดขาดเพราะมันอันตรายเกินไปเราจะไม่สร้างเด็ดขาดจำไว้นะครับอย่าสร้างเด็ดขาดก่อนที่โลกใบนี้จะแตกสลายโอเคเอาละ เราให้ลุงสัก32แล้วกันแล้วเราก็เอานี่จะพออ่ะ นี่จะเอาเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องสร้างราวด้วยว่ะ สร้างราวว่าไปได้แค่ครั้งเดียวเงี้ย โอเคเอาละต้องสร้างราว โอเคโอเค เอาละสร้างราวไว้โอเคประมาณนี้เอาละกลับโลกเดิมฮึบ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้พ่อหนุ่มครับผมเฮ้ยไม่เสียงลุงกับใสขึ้น เออนั่นลุงก็ตื่นเต้นนะ เป็นไงบ้างอ่ะนี่ครับผมเพชรโอ้แจ่มแล้วเนี่ย เออลุงครับผมขอต้องแสดงความเสียใจด้วยลุงนะ เฮ้ยจะทำไมอ่ะ คือมันไปได้แค่ครั้งเดียวลุง อ๋อครั้งเดียวเหรอจริงเหรอ จริงครับผมผมเลยเอาเพชรทั้งหมดมา64แพ็คให้ลุง โอ้น่าเสียดายนะแต่คนนี้ถือว่าลุงก็รวยนะ โอเคไม่เป็นไรครับผมผมขอทุบนะครับ โอเค ถือว่าต้องจากลาสินะ ครับผม พองั้นแล้วก็ถ้า คือยังไงอะมันไปแค่ครั้งเดียวครับผมเลยต้องแบบว่า <laughs> ต้องทำใจผมซ่อมคืนด้วยอะฟรีๆเลย โอ้ไม่เป็นไรนะพ่อหนุ่มผมมานะ ครับผม ขอให้พ่อหนุ่มมีความสุขความเจริญนะเอาละเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้ดีนะครับผม ต่อให้เก็บความลับยังไงมันก็ไปแค่ครั้งเดียวอะครับ โอ้อย่างนี้นี่เอง โอเคงั้นเจอกันแล้วกันนะครับผมครับ โอ้ในสุดเราก็ได้เพชรมาแล้ว เขาบังคับผู้ใหญ่บ้าน เออไม่เป็นไร <laughs> ใครหารู้หรือไม่มันไปได้ตั้งหลายรอบเอ้ยเรามีกุญแจมิติด้วยแล้วแต่ มีตั้งหลายประตูมิติ <laughs> แต่นี่ถือว่ารวยนะเราสามารถจะซื้อบล็อกอะไรก็ได้แล้วมาทำประตูมิติก็ได้ ได้สูตรแกนคราฟด้วย <laughs> โชคดีจริงๆเราหัวเราะอะไรชั่วร้ายเพื่อนเออไม่ชั่วร้ายเพื่อนเอานี้ไปเพื่อนโอ้รวยรวยรวย